สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนฮะโอ้โหข่าวใหญ่อย่างที่จั่วหัวไว้ในหน้าปกเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของไคฮาแวร์ตซ์กับอาร์เซนอลรวมไปถึงข่าวอื่นที่น่าสนใจติดตามฟังได้เลยครับในคลิปนี้แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับเดินทางไปไหนหรือว่ารู้สึกไม่สดชื่นก็แนะนำให้ซื้อสิงห์เลมอนโซดาติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษครับเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันครับหรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทนะฮะมีจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับสามารถไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับข่าวที่น่าสนใจครับก็ไปเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์หรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจกันก่อนนะครับก็มีรายงานว่าเลวายโควิลเนี่ยจะบินไปที่มอลตาเพื่อร่วมทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้ว่าเลวายโควิลเนี่ยไปแทนที่ของลุยส์ดังที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับรายงานว่าเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับสำหรับทางเอ็นโกโลกองเต้ในการย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดโดยค่าเหนื่อยจะอยู่ที่ประมาณ100 ล้านยูโรนะครับแล้วก็นักเตะก็จะย้ายออกจากเชลซีเพราะฉะนั้นวัน2วันนี้นะฮะก็จะได้รู้แล้วก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนครับว่ากองเต้เปิดตัวกับอัลอิติฮัดนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานจากการเดียนบอกว่าอัลฮิลาลครับได้มอบข้อเสนอค่าเหนื่อยระดับ 20 ล้านปอนด์ต่อปีให้กับโรเมลูลูคาคูนะครับส่วนฝั่งของฟุตเมอร์คาโต้เนี่ยรายงานว่าลูคาคูปฏิเสธสัญญา 20 ล้านยูโรต่อปีครับโดยทางฝั่งของ ลูคาคูเนี่ยต้องการค่าเหนื่อยระดับ 90 ล้านยูโรต่อปีเพื่อย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียนะครับ ส่วนฝั่งในสื่ออิตาลีอย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานตรงข้ามกันเลยครับบอกว่าลูคาคูเนี่ยคิดว่าการไปเล่นในซาอุดิอาระเบียในวัย 30 ปีมันดูเร็วเกินไปครับและต้องการเล่นในยุโรปต่อไปแม้ว่าเชลซีและอินเตอร์มิลานจะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวกันได้นะครับก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวยังอาจจะมองว่าเร็วไปนิดนึงกับการไปค้าแข้งในตะวันออกกลางนะครับ ขณะที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานในช่วงประมาณสัก ตีหนึ่งตีสองบ้านเราครับเขาบอกว่าการเจรจาเพิ่มเติมของเชลซีกับอินเตอร์มิลานเนี่ยจะเกิดขึ้นในคืนนี้นะครับแล้วก็คืนวันพรุ่งนี้โดยอินเตอร์มิลานเนี่ยนะฮะยังยืนยันที่จะต้องการเงิน 70 ล้านยูโร บวกสัญญายืมตัวของลูฮาคูนะครับเพื่อที่จะแลกกับอังเดรโอนาน่าพูดง่ายว่ายืมลูฮาคูต่อแล้วก็บวกเงินอีก70ล้านยูโรหรือประมาณสัก60กว่าล้านปอนด์เนี่ยนะฮะกับดริลอังเดรโอนาน่าซึ่งบอกตรงฮะดีลนี้ไม่คุ้มครับโหดเกินไปนิดผมว่าอังเดรโอนาน่าเนี่ยค่าตัวไม่ควรเกิน50ล้านยูโรครับไม่งั้นแพงเกินไปนะฮะขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมของนิโคลัสแจ็กสันครับกองหน้าของทีมบียาร์เรอัลซึ่งเชลซีเนี่ยได้พบกับตัวแทนของนักเตะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยคาดว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะมีค่าตัวราวๆ30ล้านปอนด์นะครับก็อาจจะเป็นตัวละครลับนะฮะที่เชลซีดีลนะฮะแล้วก็เป็นข่าวจากนิซ่าคินเซล่าด้วยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอฟังข่าวอื่นๆที่อาจจะมาจากโรมาโน่อาจจะมาจากแมตต์ลอหรืออาจจะมาจากออนสตีนเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็ฟังหูไว้หูไปก่อนนะฮะขณะที่มาเต้โมเรโต้ครับสื่ออิตาลีบอกว่าคาริดูคูลิบารีเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของมาริซิโอโปเชตติโน่นะครับ ส่วนฝั่งของดิมาซิโอรายงานว่าซิโมเน่อินซากี้เนี่ยไฟเขียวให้ผู้อำนวยการของมิลานเนี่ยของอินเตอร์มิลานนะครับยืมตัวคาริดูคูลิบารีมาร่วมทีมครับ ส่วนเรื่องของเมสันเมาส์ครับเมื่อวานนี้แมตต์ลออัปเดตตอนสักประมาณเที่ยงคืนบ้านเราน่าจะได้นะครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมั่นใจว่าเมสันเมาส์เนี่ยจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีในขณะที่พวกเขาเนี่ยรอดูว่าเชลซีจะลดราคาที่ตั้งไว้70ล้านปอนด์หรือไม่นะครับหลังจากเงียบไปประมาณสักวัน2วันนะฮะล่าสุดนี้แมตต์ลอพูดถึงในดีลของเมสันเมาส์นะครับขณะที่แมตต์ลอเนี่ยก็ยังยืนยันครับมีข่าวออกมาครับตอนช่วงประมาณสักตี 2หลังจากนั้นนะฮะหลังจากข่าวเมื่อสักครู่นี้บอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยโดนเชลซีบอกปัดข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่า40ล้านปอนด์ในการซื้อเมสันเมาส์นะครับก็เท่ากับแมนยูยื่นมาแล้วนะยื่นมาแค่40ครับแต่ว่าเชลซีปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานจากแมตต์ลอด้วยนะส่วนฝั่งของเดอะไทมส์ครับรายงานว่าคาดว่าเชลซีเนี่ยอาจจะกลับมาสนใจเอ็มบัปเป้ครับหลังจากนักเตะแจ้งกับเปเชว่าจะไม่ยอมต่อสัญญาที่จะหมดในปีหน้านะครับข่าวเอ็มบัปเป้นี่ก็ฟังหูไว้หูนะฮะเดี๋ยวสนใจบ้างไม่สนใจบ้างก็ไม่อยากให้แฟนเชลซีไปใส่ใจกับข่าวนี้มากนะฮะส่วนข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ครับนอกจากเชลซีปัดข้อเสนอแมนยูแล้วแมตต์ลอยังรายงานเรื่องอาร์เซนอลครับพร้อมที่จะให้ความสนใจในตัวไคฮาแวร์ตซ์ครับหากค่าตัวของฮาแวร์ตซ์ลดลงในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยก็มองไปที่นักเตะเช่นกันแต่ไม่ต้องการจ่ายเงินมากกว่า50ล้านปอนด์นะครับซึ่งไม่ใช่แค่แมตต์ลอเจ้าเดียวนะครับเดวิดออนสตีนก็รายงานครับว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวไคฮาแวร์ตซ์จากเชลซีและพวกเขาเนี่ยสนใจไคฮาแวร์ตซ์เป็นอย่างมากเลยครับโดยตอนนี้กำลังดำเนินการเพื่อที่จะเซ็นสัญญานะครับ ส่วนฝั่งของ Daily Mail ครับรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยสนใจจะดึงไคฮาแวร์ตซ์มาร่วมทีมซัมเมอร์นี้และจะหันไปให้ความสนใจ กับนักเตะหลังได้ตัวดีแคนไรส์นะครับก็คือจะเอาดีแคนไรส์เสร็จปุ๊บจะเอาไคฮาแวร์ตซ์ต่อนะฮะส่วนฝั่งของโรมาโน่ก็รายงานเช่นกันนะครับไม่ได้แค่สื่อเดียวนะหรือว่าแค่ออนสตีนกับแมตต์ลอนะครับโรมาโน่ก็รายงานครับว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาจะเซ็นสัญญากับไคฮาแวร์ตซ์หลังจากมีการเจรจาในทิศทางเชิงบวกจากฝั่งผู้เล่นและเจ้าตัวเนี่ยกระตือรือร้นที่จะย้ายทีมครับเชลซีต้องการค่าตัวฮาแวร์ตซ์ประมาณ75ล้านปอนด์ในตอนนี้แต่อาร์เซนอลน่าจะไม่ยอมจ่ายเงินในจำนวนนั้นนะครับซึ่งจากข่าวที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยตอนช่วงเวลาประมาณสักตี 3บ้านเราครับเห็นจะได้มีข่าวว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมที่จะเรียกว่าประเคนค่าเหนื่อยนะฮะ ที่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับขณะที่เชลซีเนี่ยก็พร้อมเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับไคฮาแวร์ตซ์นะครับแต่น่าจะมี เงื่อนไขที่น้อยลงแต่อาร์เซนอลเนี่ยยินดีเสนอ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่ว่านี้เป็นรายงานจาก Daily Mail งั้นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ ขณะที่นาธานกิสซิ่งครับรายงานว่าเชลซีเนี่ย ปฏิเสธ เรื่องของคาริดูคูลิบารีที่ยืมตัวไปอินเตอร์มิลานนะฮะขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับคาริดูคูลิบารีนะครับ แล้วก็มีข่าวที่แหมแฟนเชลซีอาจจะเสียดายครับเพราะว่าเป็น breaking news เลยครับ Sky Sport รายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังเจรจากับอินเตอร์มิลานแล้วก็จะทุ่มเงิน50ล้านปอนด์ในการดึงตัวนิโคโลบาเลล่ามาร่วมทีมนะครับที่ผมบอกว่าเสียดายเนี่ยเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันดูถูกกว่า ทางฝั่งของ มอยเซสไคเซโดนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหถ้า50ล้านกับนิโคโลบาเลล่าเนี่ยแม่เชลซีก็น่าโดดไปแจมเหมือนกันนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับบอกว่า โจวานนี่มันน่าครับผู้อำนวยการด้านกีฬาของยูเวนตุสบินมาลอนดอนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อเจรจากับเชลซีในความเป็นไปได้ในการดึงคริสเตียนพูลิซิชไปร่วมทีมครับแล้วก็นักเตะอาจเป็นส่วนหนึ่งในดีลของดูซานวลาฮูวิชด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะอาจจะ พูลิซิชบวกเงินอีกสัก30ล้านปอนด์อย่างเงี้ยผมว่าถ้ากำลังสวยนะครับขณะที่ Sky Sport รายงานว่าโปเชติโน่เนี่ยต้องการให้เกป้าเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเชลซีต่อไปนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับให้ความสนใจคอนอร์กาลาเกอร์ครับกองกลางของทีมเชลซีนะครับและข่าวมาจากฟุตบอลลอนดอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่เหมือนกันว่าสเปอร์อาจจะสนใจคอนอร์กาลาเกอร์จริงๆก็เป็นไปได้นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันครับแน่นอนฮะก็มีเรื่องของคายฮาแวร์ตซ์ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลบางสื่อเนี่ยอย่างทางฟลอเรนเพทเทนเบิร์กเขาก็รายงานว่าคายฮาแวร์ตซ์เนี่ยพร้อมที่จะถูกขายครับเนื่องจากนักเตะไม่ต่อสัญญานะครับกลายเป็นกระแสของคายฮาแวร์ตซ์เนี่ยดูแรงขึ้นมาเลยนะครับแซงหน้าของเมสันเมาท์ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอาร์เซนอลที่เพิ่งจะแสดงความสนใจมีโอกาสได้ตัวไปร่วมทีมหรือเปล่านะครับแล้วก็ กองหน้าที่เชลซีเล็งไว้เนี่ยจะเป็นดูซานวลาโฮวิชหรือจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันของบียาร์เรอัลเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ